จุดเริ่มต้นของเราเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2555 ณ โรงอาหารของโรงเรียนช่วงพักเที่ยง นี่คือนุกเจ้าสาวในงานวันนี้ เอ๋
<laughs> นี่แหละก็เป็นอย่างนี้แหละนะ <laughs> เหรอ
ส่วนนี้คือโบ๊ทเจ้าบ่าว อ๋อ โอมป้า แกไปเป็นเพื่อนหน่อย จะไปส่องผู้ชาย ไหนดูซิ เตชนัทศรีรัชดากร รู้ชื่อแล้ว <laughs>
เฮ้ยรู้สึกเหมือนมีคนจ้อง
การเจอกันครั้งแรกของเราก็จบลงแบบนี้ พอกลับบ้านหนูก็เอาชื่อโบ๊ทไปค้นหาใน Facebook จนเจอ เจอแล้ว add friend กันไว้ดิบดี หวัดดี เธอชื่ออะไรหรอ
โบ๊ทครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากไปกว่านั้น เวลาผ่านไปจนกระทั่งวันที่ 5 ธันวาคม เอ๋ อาม รู้จักคนนี้ด้วยเหรอ แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวป๋าจัดให้
และเพราะมีอามเป็นคนแนะนำ เราจึงได้เริ่มต้นทำความรู้จักกัน นุกชอบเดินผ่านหน้าห้องโบ๊ทแล้วก็แอบมองบ่อยๆ เราเริ่มคุยกันมากขึ้น และพบว่าเราคุยกันถูกคอกว่าที่คิด ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2556
เป็นแฟนกันนะ
อ๋อ ค่ะ ขอนุกไปคิดก่อนนะ
ได้สิ
บิ๋ม ซีน พวกแกว่าฉันเอาไงดี ได้ยินมาว่าโบ๊ทสาวเยอะด้วยอ่ะ โอ้ยขนาดนี้แล้วครบเลย
โอ้ยมาขนาดนี้แล้วครบเลย
ฮะ และแล้วในวันที่ 23 มกราคม เราก็ได้มาเป็นคนสำคัญของกันและกัน เราค่อยๆเรียนรู้กันและกัน คุยกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเรียนตามหน้าที่ของตัวเอง แต่ก็มีเวลาให้กันเสมอ ความผูกพันมีมากขึ้นตามกาลเวลา 8 ปีให้หลัง ความรักของเราก็ได้เติบโตมาจนถึงวันนี้